ครับผมรถยนต์ Isuzu D-Max 1.9 ครับผมเครื่องยนต์ RZ4E อาการควันดำควันไหลนะฮะ ตอนนี้สตาร์ทเครื่องเดินเบาอยู่จะ สังเกตเห็น ควันไหลออกมาจากท่อไอเสียนะฮะ ลักษณะนี้คือโรคประจำตัว ของรถยนต์รุ่นนี้นะฮะ
นี้ได้เข้าไปแก้ไขที่ศูนย์มาเรียบร้อยนะไม่หายนะ แต่เราไม่สามารถจะเอ่ยชื่อว่าศูนย์ไหน อ้าวเดี๋ยวติดตามเราจะ test ควันดำให้ดูว่าดำขนาดไหน ขั้นตอน test ควันดำก่อนแก้ไขนะครับ ลองดูควันมากน้อยขนาดไหน อ้าวหลังจากแก้ไขเสร็จเรียบร้อยเราจะถ่ายทำให้ดูว่าจะแก้จบหรือไม่นะครับรถคันนี้ ถ่ายตรงฝาท้ายดู ฝาท้ายดำปีเลยนะเติมสารเคลือบเครื่องยนต์นะครับ VT1 เพื่อลดการสึกหรอของเครื่องยนต์ แล้วตามด้วยการแก้ไขปรับปรุงนะครับ
ทดสอบหัวฉีด Isuzu D-Max 1.9 นะคะ พบว่าหัวฉีดมีอาการรั่วนะคะ แล้วก็ฉีดจ่ายน้ำมันได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะคะ ซ่อมบำรุงนะคะ ด้วยการเปลี่ยนปลายหัวฉีดใหม่ค่ะ
สวัสดีเช้าวันอังคาร วันนี้วันอังคารเนาะที่ บริษัทสอใหญ่ยนต์จุนนึ่ง สาขาระยองนะครับเราได้ทำการแก้ไข เรื่องของควันไหลใน Isuzu 1.9 นะครับ จุดอ่อนของ 1.9 ก็คืออยู่ที่ปลายหัวฉีด ซึ่งรถคันนี้ได้ไปแก้มาแล้วแต่ ทำไมไม่หาย เดี๋ยวเราจะให้เจ้าของรถเล่าสู่กันฟังนะเขาทำอะไร เขาแก้ตรงจุดหรือเปล่าหรือว่า ไปแก้ปลายเหตุพอแก้ปลายเหตุเมื่อไหร่ก็ไม่หายต้องแก้ที่ต้นเหตุถึงจะหายสวัสดีทั้งสองท่านครับ แนะนำตัวเองนะครับ
ผมกิติพงศ์ปทุมทองครับผม
อุมาพรค่ะ ปูค่ะ
ครับ
พงษ์ครับ
มาจากจังหวัดอะไรเอ่ย
มา ผมมาทำงานที่ชลบุรีครับ
ชลบุรีค่ะ
ชลบุรี รถคันนี้ก่อนจะมาถึงใหญ่ยนต์นั้นได้ไปแก้ไขอะไรมาบ้าง
ก็ ครั้งแรกเลยนะคะ ไปอุด EGR มา ครั้งแรกเลยนะคะ ไปอุด EGR มาแล้วค่ะ ทีนี้
โอ GGR
คือมันเหมือน คือเหมือนแบบว่ามันเกิดไปแล้วอะเหมือนควันมันดำขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ แล้วพอไปอุดมันไม่ได้แก้ที่ปลายเหตุอะค่ะรถพอวิ่งอีกสักหน่อยมันก็ดำเหมือนเดิม แล้วพอครั้งที่สองก็ไปให้เขาล้าง ล้างอะไรนะพวกท่อไอดีอะไรเหรออะไรพวก
ล้างรถที่ท่อไอดี
ลองถอยดี
เนี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะล้างที่มันเป็นไอตัวคล้ายๆไอ้นั่นนะคะ เสร็จปุ๊บก็ควันดำลดลงแต่ก็ยังดำอยู่แล้วพอกลับมาวิ่งสักเดือนหนึ่งเนาะก็
สักเดือนหนึ่งครับประมาณเดือน
กลับมาเป็นเหมือนเดิมค่ะ
เหมือนเดิม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นที่แก้นั้นแก้ปลายเหตุนะครับ
ค่ะ
แต่ต้องแก้ต้นเหตุต้นเหตุก็คือ อยู่ที่ ปลายหัวฉีดนะครับเพราะว่าจะฉีดรูเล็กรูใหญ่
ค่ะ
แล้วควันจะไหลออกท่อไอเสียปุ๊ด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 อย่างนั้นนะ
ครับใช่
ค่ะ
ถ้าเราไม่แก้ตรงนี้มันไม่หาย
ค่ะ
คือจุดอ่อนก็อยู่ตรงนี้เอง
ผ่อนเบาทั้งผ่อนหนักก็เหมือนเดิมครับรถเบารถหนักก็ดำเหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิม เดี๋ยวหลังจากเราแก้ไขเปลี่ยนปลายหัวฉีดพร้อมผลิตภัณฑ์ที่บำรุงรักษาแล้ว ออกไปขับทดสอบ เราดูจะหายไหม
ครับผม
ถ้ามันไม่หายไม่ต้องจ่ายตังค์นะ
โอ้โฮรับประกันแบบให้แบบกำลังใจมาก
ก็เราก็ถือว่าเราทำไม่สำเร็จไง
ครับ
ค่ะ
ยกให้ฟรีเลย
ค่ะโอ้โฮ
นะครับ ทำตามที่แนะนำทุกอย่างจะจบหมดและใช้ยาวๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมีขั้นตอนการ ติวเจ้าของรถการใช้น้ำมันแบบไหนนะการเติมน้ำมันอย่างไรการใช้การบำรุงรักษารถยนต์อย่างไรเราจะมีการ ให้ความรู้กับเจ้าของรถทุกคันที่มาที่นี่นะครับ
ครับผม
เพราะว่าบำรุงรักษาถูกต้อง รถมันไม่ได้เสียง่ายๆรถที่มันเสียง่ายก็คือการบำรุงรักษาของเรานะ่ะไม่ถูกต้องแค่นั้นเองนะครับ
อืม ค่ะ
ระยะเท่าไหร่เราสมควรจะ ล้างหัวฉีด ไม่ใช่ว่าล้างบ่อยๆล้างทุกเดือนมันไม่ใช่อันนั้นมันผิด
อ๋อค่ะแนะนำได้ค่ะ
คือ
<chuckles>
กำหนดเวลา 3-4 หมื่นโลเราอยากจะล้างค่อยล้าง
อ๋อค่ะ
แล้วการประหยัดน้ำมันว่าจริงหรือเปล่าที่บอกหลังจากทำแล้วน้ำมันจะประหยัดขึ้นเยอะ
อืม
เพราะอีซูนี้อยู่อันดับหนึ่งนะการประหยัดน้ำมัน
ก็อันนี้ยอมรับของเขาจริงๆว่าเขาประหยัดจริงๆอันนี้
ใช่ ครับ เพียงแต่ รถทุกคันจะมีจุดดีจุดด้อยไม่ว่ายี่ห้อไหนก็ต้องมีหมด
ต่าง จะมีจุดดีจุดด้อย
ไม่มียี่ห้อไหนสมบูรณ์ 100%
ค่ะจะต่างกันใช่ไหมคะว่าอันนั้น
เหมือนกันเหมือนคนเราเนี่ยแหละ
<laughs>
สูงต่ำก็ไม่เท่ากัน
มีโรคประจำตัวใช่ไหม
โรคประจำตัวก็ไม่เหมือนกัน
<chuckles>
เพราะฉะนั้นรถยี่ห้อเดียวกันอาการคล้ายๆกันแต่บางครั้งเสียไม่เหมือนกัน
ค่ะ อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นประเมินราคายาก ดีที่สุดก็คือเล่า
ค่ะ
อาการของรถเราว่าเป็นอะไร
ค่ะ
เหมือนโทรคุยกับผมนะผมบอกว่าอ้าว เดี๋ยวผมจัดการให้หายแน่นอน
โอเคค่ะ
แต่ต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองอีกประมาณ2 ชั่วโมงออกไปขับทดสอบดู
ได้เลยค่ะ
แล้วต้องเผื่อเบรกไว้1 วานะ พอรถมันจะวิ่งขึ้นมาก
<laughs>
ระ
อ๋อ
วังชนท้ายเขา
ค่ะ
นะ อันนี้หลายคันแล้วที่มา
อ๋อโอเคค่ะอาจารย์
หน้าซีดเหงื่อแตกวุดๆเลยเกือบชนท้ายเขาอันนี้ก็
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้น
<chuckles>
การใช้รถยนต์การบำรุงรักษาเนี่ย ศึกษา ของเหลวให้ดี มันจะมีข้อแตกต่างเยอะมาก
ค่ะ อืม
น้ำมันเครื่องทำไมต้องมี ตัวภาษาอังกฤษต้องมี ขั้นตอนของการครับ ตัวหนังสือแต่ละตัวความหมายจะมีแตกต่างกันนะ เพราะฉะนั้นศึกษาให้ดี
ค่ะ
อย่าไปเสียเงินพร่ำเพรื่อจริงๆรถไม่ค่อยเสียหรอกแต่เรา
<chuckles> ค่ะ
ใช่ครับใช่
ใช่ค่ะ
บำรุงรักษาผิดแค่นั้นเอง
ค่ะ
นะ เดี๋ยวคอยติดตามนะครับพร้อมกับคลิปบนรถ การออกขับทดสอบ ถ้าไม่หายก็ผู้จัดการขาดทุนเองไม่เกี่ยวกับผมนะ <laughs>
<laughs>
เดี๋ยวคอยติดตามนะคลิปที่2แล้วก็
ครับผม
ข้างๆนี้จะมีสตาร์ได้คันนึงครับเข้าโครงการแบบเดียวกัน รถคันนี้ค่อนข้างใหม่ รถจะนานก็จริงแต่เจ้าของรถ บำรุงรักษารถยนต์ได้ดีมากแต่ มาร่วมโครงการลดควันดำเพื่อสิ่งแวดล้อม ของเราแล้วก็ออกขับทดสอบภาคสนามเช่นกันเดี๋ยวคอยติดตามนะครับ
ครับผม Isuzu D-Max 1.9 ครับผมเครื่องยนต์ RZ4E นะฮะ อาการควันไหลควันดำ ก็ตอนนี้แก้ไขเสร็จเรียบร้อยนะฮะประกอบ แล้วสตาร์ทเครื่องแล้วนะฮะตอนนี้สตาร์ทเครื่องอยู่นะฮะ ก็เดี๋ยวไปดูที่ไอเสียกันครับผม ก่อนการแก้ไขนะฮะจะมีควันไหลที่ปลายท่อไอเสียเป็นลูกๆนะฮะตอนนี้ที่รอบเดินเบาไม่มีแล้วครับผม เดี๋ยวดูรอบสูง เบิ้ลมา เบิ้ลมา 3,000อีกรอบ ตอนนี้ไม่มีควันแล้วนะฮะ ก็เครื่องยนต์เดินสมบูรณ์ครับผม เดี๋ยวออกไปทดสอบภาคสนามนะฮะเดี๋ยวให้เจ้าของรถไปขับ ทดสอบด้วยตัวเองครับผม ครับผมช่วงนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการออกมาทดสอบ ขับขี่โดยเจ้าของรถนะฮะนี่เจ้าของขับเอง ก็หลังจากที่เราได้ทำการแก้ไขนะฮะควันดำควันไหลหายไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็นส่วนของการทดสอบ แรงบิดครับผมแล้วก็อัตราการเร่ง ก็วันนี้อยู่กับเจ้าของรถฮะในตอนนี้ ก็ อยากจะสอบถามเจ้าของรถครับผมรู้สึกยังไงบ้างหลังจากที่ เราได้ทำการดูแลให้ครับผม
ก็โอเคครับ <laughs> ก็
โอเค วันนี้ได้เห็นเราทุกขั้นตอนนะได้
ครับไปเห็นในทุกขั้นตอนเลยครับ
ครับ
ทำทุกอย่างถ่ายรูปทุกอย่าง
ก็ได้ความรู้ด้วยนะฮะ
ได้ความรู้ด้วยครับ ได้ดูได้ รู้ว่าถนอมรถยังไง
ครับ ของเหลวต้องแบบไหน
ของเหลวแบบไหน
ครับผมก็ อันนี้เดินทางมาจากที่ไหนนะฮะ
ที่ชลบุรีครับ
ครับอยู่กับปัญหานี้มานานยังฮะ
อยู่
8 เดือนแล้ว
8 เดือนแล้วครับ
เลขไมล์ตอนนี้ เกือบ 60,000
เกือบ 60,000ครับ
ครับ อ่ะวันนี้หายไหมฮะ
หายครับ
อาการหายเนาะ
ครับผม
ก็ เต็ม10คะแนนให้ผมกี่คะแนน
ให้10เลยครับ <laughs> ครับผม
ให้10เลยเนาะ อ่ะอยากฝากอะไรถึงสมาชิกที่ใช้รถยนต์รุ่นเดียวกันนะฮะเครื่องยนต์ 1.9 อาการนี้ฮะ
ในฐานะที่มีประสบการณ์เรื่องรถตัวเองนะคะคือไปทำมา2ที่แล้วคือเขาไม่ได้แก้ที่ปลายเหตุให้เนาะเอ๊ยโทษค่ะเขาแก้แต่ปลายเหตุไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุให้นะคะ
ครับ ที่ต้นเหตุ ครับ
ก็คืออยากแนะนำให้มาที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะคะ
ครับ
รับรองคุณไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะต่อให้ไกลแค่ไหนถ้าคุณมาแล้วคุณก็จะ ดีใจแบบเหมือนเราอย่างเงี้ยเนาะคือรถตอนนี้ก็คือว่า
ครับ ครับ
ให้100%ก็คือว่าควันดำอะไรหายหมดเลยนะคะก็ประทับใจค่ะ
ครับ ครับโอเค
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ดู 1.9 หลังจากแก้ไขเสร็จเรียบร้อยครับเปลี่ยนแหวนหัวฉีด เปลี่ยนปลายหัวฉีด พร้อมกับผลิตภัณฑ์ 7 ตัวของบริษัทสอยยนต์จูนนิ่ง พร้อมการทดสอบภาคสนาม ตอนนี้เจ้าของรถได้ทดสอบ บนรถนั้นก็ดูในคลิปแล้วกันนะครับ เป็นไงครับ การขับขี่
ก็โอเคครับใช้ได้เลยดูโอเคมากเลยครับพี่ โอเคมากๆเลย <laughs> ก็ปรับจูนหมดทุกอย่างแล้วครับ
ตอนนี้ก็ ไปแจ้งความบอกใหญ่ยนต์จูนนิ่งขโมยควันไปหมดแล้ว <laughs> เป็นไง คนจ่ายตังค์เป็นไงสบายใจยัง
ค่ะโล่งค่ะโล่งทั้งรถแล้วก็โล่งทั้งเงินเลยค่ะ
สบายใจยังตอนนี้
ค่ะก็ประทับใจแหละสบายใจค่ะเนาะ
ก็ประทับใจเลยครับ
เพราะฉะนั้นการบำรุงรักษาต่อไปต้องทำตามคำแนะนำนะ
อ๋อค่ะ
จะได้ใช้ระยะยาว ตั้งแต่ของเหลวหรือ ที่แนะนำไปนะทำตามนั้น แล้วรถเราจะเสียยากปกติรถจะเสียยากอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่เราบำรุงรักษารถยนต์มันผิดประเภทแค่นั้นเองนะครับ ความเปลี่ยนแปลงของการขับขี่เป็นไง
ก็ลื่นขึ้นครับไหลลื่น
เออลื่นขึ้นใช่
แล้วก็หยับโล่งเลยครับ
ออกตัวเหมือนไอ้นี่เร็วขึ้นหน่อย
ออกตัวมันเร็วขึ้นหน่อยครับ โอเคครับมากเลยครับ
ค่ะ
โล่งเลย <laughs> โล่ง
อยากฝากอะไรถึงผู้ใช้รถใช้ถนนที่ใช้รุ่นเดียวกับเรา
ก็นะคะถ้าเจอปัญหาควันดำหรือว่าอะไรก็อยากให้มาจบที่นี่นะคะเพราะมันจบจริงๆอะค่ะไม่ต้องไปที่อื่นเนาะเพราะว่าเราก็ไปมา2ที่แล้วมันก็ไม่ได้อะไรเลย ใช่มันก็จะกลายเป็นแบบเสียยิบย่อยนะคะก็อยากให้มาที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะคะรับประกันค่ะ
ครับ
<chuckles>
ดังนั้นการบำรุงรักษารถยนต์นั้นให้แนะ ทำตามคำแนะนำของช่าง
ครับผม
ค่ะ
คนที่แนะนำเราเนี่ยเขาต้องมีความรู้ ถ้าเขาไม่มีความรู้แนะนำเราไปทางที่ผิด แล้วเราจะเสียเงินฟรี อ้าวสบายใจแล้วนะ
ครับสบายใจมากเลยครับ
อ้าวขอให้กลับบ้านโดยปลอดภัยทั้ง
โอเคครับผม
สองคนครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ